ตัวหนักาก็แพ้ก็ยิ้ม่เห็นซื้อก็พร้อมใส่เลยเอาจ้าให้ย่างเดียวได้ยัพี่ยังให้นเราอีกจะพักเยอครับแล้วหายพักูแทนพักไล้กันไหนเดินบาทนวบ้จะนะไหวเหรเอาไม่เอา

ตูนั่นตนันโอ้แบบนี้มันบรรยากาศเนี่เมรสาตาเมื่อสาแตงเราผสมเนาะมันนี้กะันที่สามทิป เดือนสนะิเอ็ดปีสองวันสี่เนาะบรรยากาศแนวเาาสาร์เดชมสมเดชกลางแข่งแ,แต่งแหวงซีอนะกองเนาะคนจะอ่าคือเห็นแต่ว่าตอนเสาร์นี้คนจกะ,กะมีเนาะวันะก็างคืนกลาคืนคนี้ฝนตกเนาะทำสมเนาะ ยัวสอบทำเงินตาเตงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยบ่าวครูกำลังขี่รถไปหาบ่าวแมงเนะาะทำมาสมเนาะขี่รถไปหาบ่าวแมงเพราะว่าเพึ่นอยู่ตลาดเพึ่นมา,าทางไต่ไปเดิทมมนทำมาสุมเด้อทางไต่หรือว่าทางเสื่องเพราะว่าเพึ่นมาเต้หมดแหละเต้ เมืองตาอุยคลื่นนี่เพื่อนอนโย่าแตงลองท่านผู้ชมเนาะมาละสองคนคือเตากับป๋าบาบาดผ้าหลาะเจ้าคุณเจ้าคุณใดแหละผ้าหลาะจ้าปอแม่เจ้าปอบาดผ้าหลาะบรรยากาศยามเสาร์เนาะทุกคนเนาะทางเมือง่าแตงเนา ราะว่าบราไม่ควรจะหายอยู่ตลาดเลยทั้งสุ่มว่าตอนนี้ะเป็นเวลาหกโมงเสาร์เราเมาทั้งสุ่มเริ่มเมาวแลเพราะว่าอายุเขาเนาะทั้งส้่มเนาะงเมื่อซาแตงเลยประมาณเดียวอ่าแต่วันที่เสาร์หกเอาวันที่สามสิบอายุเขาเนาะ มาแต่เมืองตะโอยคนนี้เห็นบถแซดหารถราศีนั่นตะโอยตื่นหนิแต่ว่ามี่ยังทายคน่ะจะเลยมานอนอยู่ไอพี่ยุ่าเตงข้างน้ำแม่นาขจอบเกี่ยมไปเก็บกาแฟเนาะทำส้มเนาะเบิ่งติการเตงไก่เขาจับโอ้โห เกียมไปเก็บกาแฟแล้วล่ะคุณผู้ชมเนี่ยว้าวหอดระดูกาแฟแล้วนนเนาะคุณผู้ชมนาเห็นบ่อยเลยเกียมอาหามจางเก็บกาแฟเนาะส้างนี้ทุนแรกาเจ้าไปเก็บอยู่ปากซองได้คุณผู้ชมมาแล้วบ้านมาทำของ จุนลาบแต่นี่ไปกัประมาณ10กิโล่ไปเลยเจ้าเนา่ยมาแต่ตลาดเลยนี่จริงบะกนี่งมาที่ตลาดนอนซุ่มนักแต่ว่าพอแม่คนอยู่ตลาดตอนไหนจะเห็นมันดิหน้าตาเรา นี่แหละตลาดท่าแตงท่านผู้ชมยำเสาเนาะปลายำเสาก็จกคุณจอดอยู่ไซแลนด์รถบรรยายำเสากัท่างท่าแตงแต่ว่าโบเห็นมันเลยยูไซมาแล้วคนหนึ่งอ๋เดี๋ยวทักหาบาบานก่อน วท้าบดเ้นเนาะท้าบดสองซบาทขาน่าอิ่มม่้ตมสิั๊นี้ฮะม่ใส่โอ้บอไดใส่เลยใช่นหมบอใ่เลยใส่ลเออคนหล่อยู่นะครับในขาแห้งไลยโซนไหนไลยโซนไหนไล่โซนเนาะบรหลยโซนเนาะจะได้มาขืนในฟันยังบริฟันยังรับดีปังรับดีปัง Điện thầm mà. mưa là thầm mà. mưa là thầm mà. mưa là thầm mưa thầm mưa mưa thầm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  mưa กินมเลาลูกิบพันิบนได้เท่าไหร่ครับเทรบพันเท่าไรก็เอานนน่้สามหนึงยยีบองย่ิรนึสามสิบเตกระโหลกนงเฮ้กะหลกเดี๋ยวขาจะข้าวือกป็สื้อแข็ เงินคำมาสื like. <S <S ่อได้ดิาาาาา่กดงด้อได้ปรสงื่อได้ซื้อเงินมาหนึ่งื้อเพี่้เปอบอบอแล้ววัน้วันนี้ตีอันนี้พันหมพบอลายูเดี๋ยวสีเดี๋ยวสีเฮียแล้วเนาะลำล่างนี่ก่อนลล่งคอ

หอยหอยต้มแล้วก็จิบเนะานะก็จิบเหรอมนฮะนาวต้มแล้วมันอาออกเลยเดี่ยอกไหมเอวอร่อยอยู่านน้ำมาัาาทางนี้บัดไล่เลย เอาตองถือวันนี้ต้องิถือ้าเาใครเห็น้านหน่อยว่าืเรนะุเอรุ่มไหรับใช้ครับใ่ด้เหมืน่ไห่ห่งนหน่หนงนงน่นนึ่งหนึ่งงนารง รอมะผมมาปับใจลูกเราอยากกินปับใจจัยใจล่ะได้ได้แล้วใดใจแล้วทินี่ไม่ขาไหวทิศนี้ไม่ขาไหวใหใวันนี้วัดจใไม่ขากับพี่น้องกันอยู่แล้วเมนเมนพี่น้องกันไงส่เงินรับไทยรัมือ ยี่ <Hands> ไม่ไหวพมปะจาเล่งบัวใดเ้วเอามาซื้อเปิอันนี้ยังไงนนองซอยทุงอะไรทุกอะไรอะราพันทีสองุงหาเอาก่อนนะพันเอาเอาสุดละ1สิบพันมาเล่ก็พอตรอันนี้สามสิบ้อเพื่อสิเป็น3ามสิบ้วรับสุดนหน่อยเมื่อกี้นั่นเหมาเอาไหมฮะเอาไหม้าพันก็ไม่ได้ต้งซิ เอานามก็ประทงโคใช่แบบใี้นั่น่อยเมื่อกี้นี่คละครึงเอาอมนสามุงโอ้ยดูได้เยวาเอาืเได้ใจเนาะมชุดด้วยด้วยด้ยโอ้ยมันนี่้ามัสวยนิบฟ้ เป็นอะไรลอเพื่อนลอกได้โดยทนเทส่ได้รัสเซียหนมาอะไรเมียเราใส่เราดเขาหันเลยมาอะไรเมียใส่เมียใส่เมียคือนายเมียคือนาย เดกข่ายเาเป็นเด็กเมียเทาไอเขี่หนาเท่ไสี่สี่สิบหาเนาะเจ้าตอนเท่าไร่ลคนนี้นีนหาตทอนลุกขึ้หา๋มวข่าขนมอันเท่าไรสองอันหัดเอลุกมากมีดงกามาก บาทเต็มม <C i ệ m> ือเลยนี <C i ệ m> ่เท <character> ่าไหร่มบามั้งเนียเออพอดีเลยสิบบาเาน้อยเอดเลยอะไรอเนก่อนที่ะอีอาอกันมันลังากอือหานเราดกหอเลาดึก้เยอะเหรอ เตมปิเตนมิน่มบอบอาอบอไม่ไหวเอใจได้เดยหายเลปังๆเ่องนียังปังปังๆหันไลยมีแต่คนเบิ่งคนเซ่ต้อนเท่าไหร่

ต้นต้นอยกันต้นจอหายไปแม่นตนหน่อยซ้ำกันบ่อมากเราไหงนะม่รฮะทิมเลยทิมะรงทิมบ่เออนี่แหละมากมันใหญ่เต็มเทางคนณมาแล้วบ่อย่างเป็นดอกบนัวไม่หรอใช่ทานมางเราให้ หมลบมีนี้เว่าเคาอ่แหตัวห่ะตัวน่กไย่านาของไทยแ็ยิมไันซื้อบพร้อมใช้แร้วเอานี่เจ้าไหอย่างเดียวไดไยังพี่ยังไห้เาาอีกี่จะพักมิตรพักเราขายพักดูใส่พักเราจะไหนบุญน้ำบาดนมมักุง ได้หอบซอยเได้หอบงบักม่วงจุมละใส่ถุงม่วงอีหยังก็บ่ฮู้ม่งปลามงปลาม่วงปลาแมนๆๆแหลมเออม่วงปลาคือปลาคือปลาคนอยู่ปลาคนานม่วงปลา12บ่พอดี12ได้เอ้าาโก ถอกได้ค่ะักรีนี่ทักกรมีงานเาเอาควัน้กระจายให้เขายาวพักระมีไข่เลยค่ะแวนุ้ยนึงอะของเจ้ไม่ยงสันคอยบริมีไข่ห่านกรมียงสันพักกระมีมาดันพันพันนี่นี่จะไปขึ decent? ้นมาก

มันไปพอวันเสาร์นี้นะยังเรือนแต่ว่าบริกิจได้เอนานๆมาที่ตลาดท่าแจงครับแล้วจะเสียวไปยังไงลําบากใจซื้อแล้วก็จักเสียวไปกินยังไงเบิดปัจยนบ่มีเกสิปจยข้างไหนเาหาในบ้านมอประกาศไ้กินบักเขือ

ติดตามตลอดติดตามตลอดเอาไปสุดหนึ่งผดใจโอ้ยคือหาย่นีมดบินบนมากดินมากถ้าแต่งไปเลยเอามีเทอีกสุดหนึ่งทาโดไรลา้าโคไหลายอาไรหันาเบ่งเอาดีเอยร์อะไรติ๊บห้ติ๊ไปนั่น เอามาคันี้ไอ้เบิร์ตะลาเ้าท่านมันใจ่ไอ้ความใจเด้อความใจเด้อทาคืนทาคืนไม่ยิ้มทาคืนมีข้สีอย้ดอกไม้เอ้ยนี่ปยายพี่ดอกนวดนี่ค่ะสีแดยามนาวเด้าเปล่าบ้าวอหน้าไอ้ี้ซอยที้เขา mắm mừng đu mía này hoi em ạ thúng thôi này áo thúng thôi này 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 nó lăng thôi luôn, áo này thôi này thôi lê luôn, này thôi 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 này mà! Thứng mà นี ỏi, ่ลายอยู่บ่หอยผลิตไทยอยู่ลย mm. uh. mm. ่เอ้ายางมากบ่บัลนี้ยวยางไกลอยู่บ่จักหลักษขวลักบ่นู่ตลับเท้าบ่จักรลักบ่บ่าวกูจูอะไรบ่เจ็ดลักษ์เจ็ดลักษ์บ่ตลับเท้าไอ้เมดไอ้เมดเจ้าต่ขนม้ะเนาะขนมก็ได้ยางมาทุกมือว่า คว้ีกบุ้มีเด็กไต่ยี่หัวจิ้มฮาร์ทคว้าเด้กไ่ลูกมาเร็วบ่าวไทยบอกว่าติดต่อสาวเล่าทีรันติตต่ตให้นี่งไม่ยางเป็นมูแล้วนะแล้วยางถอยละเจ็ดกิโลมีมูมีมูมีมูว้าพวกลาบรีเจ็ดดอกเ่าักจด ันนีเราไปกินซอยแล้วขนไกินดูต่อไปแกงปลาบ้านได้พักอินได้พักกะเม็กับคันบักเด่งเอาของมะสาวี่คันบักเด่งพาอีกูแล้วงามเงี้ย ค้นขายคนสืบคนสือแต่งานปูกก็ได้ปน่ยังอ่อนอยู่ปลูกก็ได้ปลูกก็ได้ปลูกก็ได้จดามกไดีข่อยอยากได้อยกไรไปปลูกวันนี้คอยกินเราค่อยวิ่งคปอยคิ้วนะมัันบ่ถือกันทก็ไดขายยังดครัก

สามาแลทอดแล้วเปลี่ยนขนมไปล้วเนกันดูน้องกินเปลี่ยนกันน้องจะคนน้องมีไหาน่องอายมีไหมอายใหี่ไหมใครใหญ่ท่านโอ้ใหญ่ขายพักจะ่วคาขายน้ำกันขาย็นบอกอีกยอใครข้าขนมเนี่เอาไปเลยโอเคนะ ไปต่อีมเวแมลูกนี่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 สินค้าแน่นํา่านี่นี่นี่เ้สินค้าแน่นําแน่นํานี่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 พักกูดมันดียังไงผักกูดกินตรงกินนั้นดีจังไดับบาทผู้สาวและอาวพักเน่ยไหบาดอ้พักในน้องแน่ย อภากี่น้องใหมได้หลายเลยอาเบิดนั่นแหละบ่อโก้อ๋เบิดนี่เลยขอบใจด้วยซื้อยังซื้อด้าเออไปคันส่งก็ได้ครับหมดเจ้าซื้อเซเว่นเ่ยใส่ถุงใส่ถุงสื่อซอยแล้วกันเจ้าเจ้าเจ้าสื่อซอยแม่ก่อนเก็บเองบ่เก็บเองเลยมันออกหลายบ่ เก็บตามหวยบ่พอแล้วพอแล้วพอแล้วักพัน่ะนะเจ้าใ่ยังเดี๋ยววัได้นับพวกชิิดนี่ไหวติดนี่ก็ติดนี่ิดี่อไอยู่บอติดนี่ไหวเพิ่งบองไหนี่ชิ่อไไม่ใะ หึดาวรอแม่ือนยังห้เบยังบอกเอาแม่ผมมีเงินทอนบมมีเงินทอนจะพันเ้าพันชิหาเอาเบดเลยห้จะมีอีห้เอาเบสเลยได้อีกเอามาเบิเนั่นเอาเงินไปเบดนั่ไปไปหาซีบก่อนไปไปหาทำไมดอกเงินไปปันจะไปนันเอาันเอาอย่าเอา

เราไปซื้อหมวกอะีรอยู่สารวัตคนหหมวกเออหมวกเทปปิฮาบุงแม่ฮาบุงจะเขียนหน่อยอีกไหเขียนเนี่ยแล้วหาดิจะ้าหาได้ให้ครรไดาเราไปซ้อมแล้ซื้อแล้วอันเมืใดซื้อบริเวณไหอะเม่เดียวห้อนี่คอื้อ อืออยอันนี้เน้ไอคูอาวอบอไปเคี้ยว,ว,วมันเี่ยอืออีคูคอยวิ่งแต่ว่าอีคูว่าถือกันตอนนั้นคนกัวันแสบ,บน้ำทิพดยเอ้ามันนิ่ออปะกาศอาวอลดบอจ้ายรดเถิงรดนึ่งเื่อนี่สื่อมาชุดทาน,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 ๆๆๆนี่กินนีจคีเขีวยวอะไรเนี่ยเจ้าเ ซื้อทางไหมฉซื้อน้ำต้าหูมากันก็ซื้อกระปุกเปแยกเดียกระดเลยได้กระซื้อกระปุกซื้อไปใหญ่ขนาดอันดานเสียอวายข้าวานี่านี่่าโอ้ บอลเต้าเออตะกระพุ้บอลกันน้าเองบ่หาเองนั่นแหละให้กระลังใจให้เศร้าั่นเลยบอตตองท้อนไอ้ติ๊บติ๊บเจ้าอ้จี๊ดมันคืตะหมุนซอยนะตะหมอนซอยนะค่าหมวกนี่เอาหมวกเอาหมวกได้ไล สีสีเป็นผู้อุ้งบอลไม่งามอยู่แต่จละนี่เป็นน้ำข้นใส่ใส่เรื่องมาอันนึ่งจะได้สีนี่แล้วตัวจะใส่นี่สีอย่างสีบัวน้อสีบัวคือยังไงสีบัวบสีสีแดงสีชมพูโอ้ใสรถอดมาเบิ่งกันน่ะบอกถอดเบิ่งต้นแบบมัิ้ดินซื้อ เสือ้อวงบาง,าสงเสื้อบางห่อดอกเบญจมาณินเป็นแบบไ,บนนนไหน<อ>ามาห่อดอกเบิญงมันเป็นแบบไหนมันเป็นแบบนี้ <c oughs> จะซื้ออย่างแก้วมาทีบัวก็ไปแบกมาที่ถา่ายยี่นี่ไปจกไปสอกมาแลนไอยงามยี่เจร่ะนี่เป็นน้ำน <c oughs> ข้นใส่มาอันนึ่นงได้ไรสีนี่แล้วตัวจะใส่นี่ ใจไรสินันเอวบันยขายสินเอาไรก็ใสีถุงจริงอันไหนอันไหนป็นต้าประกันปุ่ เอประกันไดแล้วเยี่ยม